สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mew GameCaster กันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ cast อยู่คนเดียวนะเมซินี่กับแตงโมไม่ได้มา cast ด้วยนะคะ อยู่ในมินิเกม Roblox นั่นเอง มินิเกม Survival ภัยพิบัติธรรมชาตินะคะ นั่นแหละ โย่ เอาแป๊บนึงนะคะ ตัวนี้ใช่ไหม แป๊บนึงนะคะ รอแป๊บนึง เกม caster แล้วก็ลบคำว่าทีวี โอเค มาแล้วนะคะ เขาให้ทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่เราจะอยู่ในตึกก่อนเนาะ เผื่อแบบจะหลบอะไร เดี๋ยวทำให้ โอเค ตอนนี้พี่ ชายของเราก็กำลังจะ ทำแบบกดติดตามให้เรา แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ เอามีแนะนำตัวหน่อย
เจอไป
เนี่ย ตอนนี้เราต้องแอบก่อนเนาะ จะได้สนุกสนาน จะเป็นพายุอะไรกันนะ เดี๋ยวต่อไปจะไปเล่นมินิเกม Epic นะคะ สเปรย์อ๋อ ฟ้าผ่า ต่อไปเราจะไปเล่นมินิเกม Epic กัน เย้ นี่โอ้ มีสิ่งของเหลวมามากมายเลยนะคะ ในขณะนี้ อาจจะไม่ค่อยพูดนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังพิมพ์ช่องให้พี่อยู่นะคะ รอแป๊บนึง แป๊บนึงนะ โอเค โอเคมาอยู่ตรงนี้ เราจะรอดหรือไม่ เดี๋ยวมาช่องที่ใหม่ทีหลังนะคะอาจจะเป็นทีหลังโอ้โดนตัวเลย อาจจะยุ่งยากสักหน่อยนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ไม่มาเล่นด้วยนะคะ เรากลับมาหาบ้านเราเนาะ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ว่าแคทเกมไม่เก่งหรือเงียบไปอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาบอกได้นะคะ เพราะแบบ เราเป็นมือใหม่อยู่เนาะเดี๋ยวจะไปปรับปรุงให้นะคะ ให้คอมเมนต์มาบอกกันเลย ด้วยติด รีเลือดก่อนนะคะรอแป๊บนึงรีเลือดก่อน เล่นสักตานี้แล้วก็จะไปมินิเกม epic กันนะคะ เราจะแบบเร่งรัดหน่อยเนาะ เพราะว่ายังไม่ทันได้กินข้าวเลยนะคะ มาอยู่กันต่อเลย เราจะไม่ไปเล่นอะไรมากนะคะ แบบกลัวตายอ่ะรักตัวกลัวตายเนาะ มันก็เลยไม่ได้เล่นหรืออะไรมากเท่าไหร่นะคะ นะ มันก็กลัวๆอยู่ว่าจะมีอะไร มาอย่างเช่นทอร์นาโดหรือน้ำท่วมแบบนี้ก็มีนะคะ แต่เท่าที่รู้น่าจะเป็นพายุทรายมั้ง ไม่ก็ไม่น่าใช่ เพราะพายุทรายจะเป็นแบบ ฟ้าเหลืองอลามมาเลยนะคะ จะเป็นพายุอะไรกันนะ ฟ้าผ่าเต็มเต็มหน้าเลย ต้องไปหลบใต้ต้นไม้อะแบบเนี้ย เสียงดังไปลดเสียง เราต้องรีบไปนะคะ เราต้องมาหลบที่นี่ก่อน แล้วเราก็ต้องไปหลบใต้ต้นไม้ค่ะ ไม่งั้นอาจจะโดน โอ้ย ต้นไม้โดนไปแล้ว เราไปหลบไม่ได้แล้ว น่าจะเป็นแถวๆนู้นเนาะ แถวๆตึกอะที่จะแบบโดนฟ้าผ่าใช่ไหมคะ เดี๋ยว เดี๋ยว ช่วยฉันด้วยคุณสาว ช่วยฉันด้วย มินิเกม epic ก็มี น้องลืมไปว่าลบออกโหลดใหม่เลย ไม่มีสัตว์เลี้ยง เสียดายจุงเบย น่าจะแบ่งออกเป็นสัก2คลิปนะคะ เพราะว่าถ่ายมาไม่ได้เราต้องถ่ายเป็น2คลิปอะไรประมาณนี้ ต่อไป epic อีกครั้งน่าจะเป็นเดดรันแล้วก็ซ่อนหานะคะ ไม่ตายง่ายๆหรอก ไม่ตาย ไม่ตายง่ายๆ ไม่ตายง่ายๆ
นั่นก็ต้องถาม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ อาจจะได้ถ่ายแค่5หรือ6นาที เพราะว่าเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน แล้วค่อยมาแคสตอนที่2ต่อกันนะคะ เย่ ฉันไม่กลัวนายหรอก
ครับ
ออกไปท้าทาย ออกไปท้าทายนะคะ
ครับครับ จะเล่นไปก่อนไป6:30 15 นาที
เย่ ไปต่อเลย เดี๋ยวเราจะไปมินิเกม epic กันนะคะ เย่ มินิเกม epic
มีปริกปริกปริก
ไป epic ธรรมดาว่าไป epic ฮาโลวีนดีกว่าเอา epic ธรรมดาก็แล้วกันเนาะ มันก็ เหมือนกันนะคะ หามินิเกม epic ก่อนรอแป๊บหนึ่งนะคะ นานจังนานจังนานจังนานนานจัง นานนานนานจังนาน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 จัง นานจุงเบยอ๋อนี่ไง epic มินิเกม พวกพีระมิดเหรอคะเนี่ย ไม่ได้เล่นเลยไม่ได้เล่นสนาเลยมินิเกม epic ถ้าใครรู้อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะว่ามีกิจกรรมอะไรเอ้ย ว่ามีมินิเกมอะไรบ้างที่เล่นแล้วสนุกอะไรประมาณนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ โอ้เสียงมาเลย Welcome เราไม่รู้ค่ะเราอ่านไม่ออก เราก็กดโค้ดไปนะคะ แต่เงินเรายังไม่มีสักบาทเลย เดี๋ยว เราทำงานตัวเองนิดนึงนะคะ เกียดดานี้ ต่อไปน่าจะ cast LINE Play นะคะ Roblox น่าจะ cast แป๊บเดียวแค่เอาให้ดูเดี๋ยวจะมา cast นานๆนะคะ เพราะว่าอยากลองไปเล่น LINE Play บ้าง ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ จะไปเล่นวันฮอนเหมือนกัน จางให้จับซี่จับฉันไม่ได้หรอก อู้อู้อู้เกือบตายอ้าวตาย
เราไม่มีเสียงไม่
ตายได้ไงคะ
รู้
เออ
นักเสียงไปที่ไหน
โอเค ในเมื่อเราตายเมื่อกี้เราก็มา ทำไมฉันตาย ทำไมเราตายนะคะ ช่างเถอะ เราจะเป็นสุดยอดที่คนที่ปีนภูเขาไม่ได้เลยนะคะ ทำไงดี เมื่อกี้พ่อก็เข้ามานะคะ แล้วก็อาจจะได้ยินเสียงอะไรดังนิดนึงเนาะ ถ้าอยู่บ้าน อยู่ในก็อาจจะเสียงดังนิดนึง ในขณะนี้คุณมิกพี่ของเรานั่นเองกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่เหมือนกันนะคะ เกมอะไรคะมิกเกมอะไร อ๋อ ตอนนี้เขาอายกล้องนะคะ เขายังไม่ยอมพูดเนาะเหมือนเราตอนแรกๆอ่ะ ก็ เล่นเกมโปเกมอนอยู่นะคะ My Boy เนาะ เขาก็ค่อยๆขยับขึ้นเรา cast แล้วนะคะ ตอนนี้ ชื่อเล่นก็คงจะบอกไปแล้วนะว่ามิก แล้วทำไมไม่ลองทำ channel บ้างอะ ทักทายคนดูหน่อย เฮ้ยมิกทักทายคนดูหน่อยดี โอ้ย กระตุกลาวาตายนะคะ เราแบบเราจะตายไม่ได้ เราต้องชนะนะคะ ถ้าเราตายนี่คือ ไม่ไหวค่ะ ไม่ไหว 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 เราไม่อยากจะตายถึงแม้จะมี killer หรืออะไรก็ตาม เราจะไม่อยากตาย ฉันยังไม่อยากเอือ และในที่สุดก็ตายจนได้นะคะ ต่อไปถ้า cast ได้10 นาทีแล้วจะ ไปเล่นไมเพย์กันดีไหม หรือว่าจะ มา cast อีกดีนะคะ นั่นแหละนะคะ อาจจะไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยมา cast ต่อนะคะ โอเค ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมา cast ให้ดูต่ออาจจะเป็นคลิปที่สั้นๆอะไรประมาณนี้ เพราะแบบเราต้องมากินข้าวนู่นนี่นั่นอะไรอีกนะคะ เราก็เลยได้แค่นี้เนาะ ถ้างั้นขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปกินข้าวก่อนนะมาถ่ายคลิปต่อ บ๊ายบาย